กลอนไว้อาลัยคุณแม่สมศิริบุปผาวัลย์ แม่จ๋าแม่สมศิริบุปผาวัลย์ แม่ต้องลาจากกันพลันใจหาย ด้วยโรคภัยรุมเร้าท่านมากมาย จนความตายเข้ามาพรากพาจากกัน ยามแม่อยู่แม่เลี้ยงดูลูกทั้งสอง ประคับประคองทั้งสองคนให้ถึงฝัน เป็นคนดีมีสุขอยู่ทุกคืนวัน มีครอบครัวที่สุขสันต์กันทุกคน ต่อแต่นี้ไม่มีแม่ให้เราเห็น ทุกเช้าเย็นไม่มีแม่คอยห่วงหา ไม่มีแม่ที่เฝ้าห่วงทุกเวลา ไม่มีแม่ซับน้ำตายามทุกข์ใจ ขอกราบเท้าของแม่ที่แน่นิ่ง หัวใจลูกดำดิ่งจากยอดผา กุมมือแม่แทบขาดใจในอุรา ทานน้ำตาหลั่งลินแทบสิ้นใจ พระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า กว้างใหญ่กว่ามหาสมุทรสุดขานไข มากมายยิ่งเกินกว่าจะบรรยาย แม้ชั่วฟ้าดินสลายคงไม่พอ ขอวิญญาณคุณแม่สู่สุคติ สู่ภพภูมิที่ดีดังที่หวัง สู่สวรรค์ชั้นฟ้าไม่ลาล้าง มีความสุขทุกทุกอย่างนิรันดร ขอให้ดวงวิญญาณแม่มีแต่สุข พ้นปวงทุกข์พบแต่วันอันสดใส ล่องลอยสู่สวงสวรรค์คันลาลัย หมดห่วงใยด้วยผลบุญหนุนนำเทิน ด้วยรักและอาลัยจากลูกทั้งสองคน พร้อมด้วยคุณพ่ออัมพรบุปผาวัลย์ของลูกๆทั้งสองค่ะ สุดท้ายนี้ จอยขอเป็นตัวแทน กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แทนคุณแม่สมศิริบุปผาวัลย์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมปัจจัยใส่ซอง ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยงานทั้งแรงกายและแรงใจ ขอบคุณญาติพี่น้องที่มากันพร้อมหน้าพร้อมตา ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยดำเนินการดำเนินงานทุกอย่างจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ จนถึงขั้นตอนสุดท้าย กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนจะอยู่ในใจครอบครัวบุปผาวัลย์ตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ